บอกว่าเดินมาเดินมาเดินออกกำลังกายนะที่สวนหมู่บ้านไอลีฟใกล้ๆบ้านแล้วมาดูสระว่ายน้ำแล้วดิดูลูกน้องตามมาเต็มเลยนะคะ จากในบ้านตามมาสามตัว <laughs> ดีดี ดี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 น้องมาลีมาเลยตามมาหมดเลยเนี่ยเดี๋ยวเขาจะต้องไล่ได้เลยและเนี่ยนะคะให้ดูว่าเนี่ยเป็นสระว่ายน้ำที่หมู่บ้าน ในช่วงหน้าหนาวแบบเนี้ยมันจะเป็นช่วง low season ค่ะของสระว่ายน้ำถ้าใครทำธุรกิจสระว่ายน้ำ แต่อันนี้มันเป็นแบบของหมู่บ้านมันจะมีค่าส่วนกลางในการบริหาร นะคะมันก็เลยแบบ อาจจะไม่ได้กระทบเท่าไหร่ แต่คือค่าใช้จ่ายเนี่ยมันจะต้องมีการล้างสระเนี่ยประมาณสัปดาห์ละสองครั้ง ซึ่งส่วนใหญ่ถ้าเป็นที่คอนโดหรือว่าที่หมู่บ้านอีกหมู่บ้านหนึ่งที่ถามเขาว่าพ่อแอมเป็นคนที่ ชอบถามเราเรียนรู้ได้จากทุกๆคนทุกอย่าง รู้ไว้ใช่ว่า ถูกไหมคะก็จะถามเขาเนี่ยต้องล้างสระเพราะบางทีอ่ะคือเมื่อก่อนอ่ะตอนที่เป็นช่วงเด็กแล้ววัยรุ่นอ่ะ มีแต่คลองไงเราเริ่มออกจะไปเห็นดูสื่อรับสื่อไปว่ายน้ำที่สระที่โรงเรียนแล้วก็ไปเห็นบ้านคนรวยๆเขามีสระว่ายน้ำก็เลยเคยมีความฝันที่อยากจะมีสระว่ายน้ำแต่พอโตมาได้เรียนรู้แล้วก็เป็นคนที่ชอบว่ายน้ำนะพอโตมาเราแล้วมันดูดีอ่ะดูสวยดูหรูเลย แล้วพอโตมาได้เรียนรู้ว่าโอ้มันเป็นค่าใช้จ่าย ที่เยอะเป็นต้นทุนที่เยอะดังนั้นถ้าจะมีไม่ได้บอกว่าถ้ามีฝันอยากได้จริงๆแล้วมันจะไม่ได้อย่างรถหรูรถสปอร์ตเคยเหมือนกันแต่ว่าทีเนี้ยมัน หมด passion ตรงนั้นไปโหเมื่อก่อนเป็นคนตามรถ ดูหมดอะรถ Audi Lamborghini อะไรใดๆนะ <laughs> ดูเหมือนกันแต่ทีนี้พอมันด้วยความที่แบบเจอวิกฤตของชีวิตแล้วได้มาศึกษาเรียนรู้เรื่องของการฝึกจิตพัฒนาจิตธรรมะใดๆแล้วแบบ ไปเจอคนที่ลำบากยากไร้เยอะ มันก็เลยรู้สึกว่าไม่อยากจะเอาเงินตรงนั้นน่ะ ไปจ่ายเพื่อ รถหรูเพื่อที่จะขับแล้วก็นั่งได้แค่สองคนอ่ะ มันแค่แค่นั้นนะส่วนใหญ่รถสปอร์ต แล้วมันแอมว่าความสุขกับการใช้งานสำหรับแอมนะ มันที่ได้อ่ะ มันเอาเงินไปช่วยคนทำโครงการอะไรใดๆหรือว่าไปต่อยอดธุรกิจลงทุนอะไรได้เยอะแยะเลยแต่ถ้ามันเหลือๆเยอะๆซื้อเงินสด <laughs> หรือว่าซื้อเงินสองมือสองหรือไปทดลอง test drive ขับฟรีเช่าขับใดๆอ่ะ เออมันก็ได้อยู่นะ เออแต่บางคนเขาอาจจะอยากได้เป็นของตัวเองอะไรเงี้ยอืมก็ก็ตามเลยแล้วบ้านหรูเหมือนกันเคยเป็นคนที่แบบมีความฝันตั้งแต่เด็กไง ก็อยากจะมีแบบ บ้านสวยๆ บ้านสวยในระดับที่ เป็นคฤหาสน์อย่างนั้นเลยอะแล้วมีสระว่ายน้ำมีข้าทาสบริวารนี่เป็นคนคิดอย่างนั้นไงคนคิดฝันใหญ่อะอย่างนั้นอะ เออ คือคนเราฝันใหญ่เล็กมันไม่เหมือนกัน แต่นี่ไม่เป็นความฝันของแอมแต่ว่ามันค่อยๆเปลี่ยนไปตามกาลเวลาวันนี้ถามว่าเนี่ยบ้านที่มี มันไม่ใช่บ้านในฝัน แต่เป็นบ้านที่ หนึ่งเป็นบ้านที่ให้พี่ชายได้ทดลองทำ ออกแบบดูแลการก่อสร้างใดๆนะคะใน process นั้น เพราะว่าเราอ่ะเคยไปเรียนอสังหา developer มากับ อาจารย์อาร์ตเนี่ยอาจารย์อาร์ตสร้างบ้านขายสร้างตึกแถวขายมีอพาร์ตเมนต์ เนี่ยก็ยังคุยคุยกันอยู่เลยยังขำๆอาจารย์เป็นคนตลก ดูแลลดน้ำหนัก จากเบาหวานอะไรได้เหมือนกันใช่ไหมสุดท้ายมันต้องกลับมา back to basic คือต้องดูแลสุขภาพด้วย เงินมันไม่ใช่ทุกสิ่งทุกอย่างอย่างเดียว สุขภาพไม่ดีมันไปต่อไม่ได้ เนี่ยคนที่เขารู้แล้วมีปัญหาบางทีบางคนมันต้องมีวิกฤตก่อนถึงจะคิดได้ แต่บางคนเขาก็ self love แล้วก็อาจจะอยู่ในวงการแล้วก็การรับสื่อใดๆของเขาเขาเลยเห็นความสำคัญอยู่แล้ว แล้วมันอาจบางคนก็ทำด้วยงาน อืม มันก็คนเรามันมีอะไรอะ ความรู้ประสบการณ์แล้วก็สิ่งแวดล้อม ใด ๆ ที่มันแตกต่างกัน ดังนั้นมันก็ต้อง respect กันไงหรือต้องแบบยอมรับในความแตกต่างอย่าไป ดูถูกถากถางบูลลี่อะไรมันไม่ดีอ่ะ คนดีเขาไม่ว่าใครเขาเรียกอะไรคนดีเขาไม่ตีต่อยใคร <laughs> เออ ก็ยังไปถึงระดับนั้นไม่ได้เหมือนกันนะคือแอมมาจะไม่ ไม่ต่อยตีใครก่อน จะไม่ว่าใครก่อน แต่ถ้ามาทำแอมก่อน และแอมทนไม่ไหวมันขับตาขัดเหมือนกัน <laughs> โอ้ยยังไม่ได้ฝึกจิตถึงขั้นเย็น แบบที่อาจารย์บอก ก็ฝึกอยู่ ถ้าไปถึงขั้นนั้นได้ก็ดีคือ ใครจะพูดใครจะทำอะไร มันไม่สะทกสะท้านแล้วมันคือยิ้มจากใจได้จริงๆแบบ คนปาหินใส่ท่านองคุลีมาแล้วแบบคนพวกนี้ทุกข์น่าสงสารจังเลย เราจะติ้งต้องตั้งใจเผยแพร่ธรรมะ <laughs> วิปัสสนาใดๆ แต่ของแอมเหรอระดับการฝึกจิตตอนนี้เหรอ ปามา ครั้งที่หนึ่งอาจจะทน ครั้งที่สองอาจจะทน ครั้งที่สาม ถ้าทนไม่ได้ขว้างหินที่ใหญ่กว่ากลับเอาดิ <laughs> เออแล้วจะบอกบอกว่าเราเป็นคนเลวหรืออะไร เราก็มีหยินหยางอะเรามีทั้งข้อดีและข้อเสียอยู่ในตัวเรา เราก็ยังไม่ได้บรรลุมรรคผล อรหันต์นิพพานอะไร <laughs> ไม่ได้เป็นผู้วิเศษมาจากไหน เออถึงแม้จะมีพรสวรรค์บางอย่างมี sixth sense ก็ตาม <laughs> เออนี่มันก็ไม่เหมือนอะไร เนี่ย สัตว์อะ เขาเนี่ยหมาที่บ้านน่ารักเนอะเขายังต้องปกป้องตัวเอง เพื่อมีชีวิตรอดเพื่ออยู่รอดถูกไหม แล้วเราก็เป็นคนอะมนุษย์อะ เราก็ต้องเรียนรู้ที่จะปกป้องตัวเอง ต้องมีวิธีที่จะปกป้องตัวเองที่มัน ไม่ได้ผิดกฎหมาย แต่ไม่ผิดศีลธรรมมันยากอยู่ <laughs> ต้องใช้ปัญญาขั้นสูงก็ฝึกอยู่เหมือนกัน ยังไปไม่ถึงขั้นนั้น ก็เลี่ยงไงก็คือจริงๆเขาจะเลี่ยงเลย เลี่ยงบุคคล เลี่ยงสถานที่พอเป็นผู้มีปัญญาสูงมากๆเขามองคนออกไวมากปราดเดียวแบบที่อ่านประวัติศึกษาประวัติพระพุทธเจ้าหรือว่านักธุรกิจเวลสูงๆที่ประสบความสำเร็จเขามองคน ที่สร้างตัวเองนะ ไม่ได้รวยจากการรับมรดก พ่อแม่บรรพบุรุษรวย แล้วรับมา แล้วไม่ได้ฝึกเรียนรู้พัฒนาอะไรที่เป็นต่อยอดใน section ของตัวเองอ่ะ มันก็จะไม่ค่อยรู้ แล้วเขาบอกว่ามรดกพวกนี้รับมาส่วนใหญ่นะมันจะหมดใน generation ที่สามหรือว่าธุรกิจจะมาล้มใน gen ที่สามทั่วโลก แล้วคุณคิดว่าสถิติเนี้ยมันเป็นของโลกอะแล้วคุณคิดว่าประเทศไทยจะดีหรือแย่กว่าเขา ในประเทศไทยเห็นปะจะมีตระกูลที่แบบติด top สิบอะ top สิบ top ห้าสิบเออเคยลงทุนเซ็ต ห้าสิบกับเซ็ตร้อยนะเออนี่พี่กรันนะคะเจ้านายเก่าที่ตอนนั้นเป็นครูที่ให้โอกาสเป็นครูของครูสอนครูความเป็นครูแบบแล้วก็สอนเรื่องการลงทุนด้วย <laughs> เพราะพี่เขาก็ลงทุนอยู่แล้วไง แนะนำหนังสือการลงทุนที่ดีที่สุดของ Warren Buffett ให้อ่ะ ทุกวันนี้อ่านไปแค่ไม่กี่หน้า <laughs> มันจะจังหวะชีวิตมันจะต้องเรียนรู้เรื่องสุขภาพ จิตอาหาร nutrition ใดๆเพื่อเอาตัวรอดจาก โรคซึมเศร้าและไบโพล่าตอนนั้นก่อนไงไม่งั้นมันมาไม่ได้ถึงจุดนี้หรอกมันก็จะต้องนี่ไงที่แอมบอกไงมันเป็นจุดต่อจุด แต่เรารู้ว่าเราต้องการอะไรมันมี passion การลงทุนเป็นนักลงทุนมันคืออยู่ในฝั่งขวาของเงินสี่ด้านไง มันสามารถสร้างรายได้แบบ passive income แล้วก็ก้าวกระโดดด้วยถ้าคือสามารถก้าวเป็นนักลงทุนระดับที่แบบ อ๋อลงทุนระดับร้อยล้านขึ้นไปแล้วอ่ะมันคือมีอิสรภาพทางการเงินแล้วก็บางทีคนรวยเขาเล่นเกมการเงินกันแบบเชี่ยวชาญนะต้องเชี่ยวชาญด้วยนะเพราะมันเกิดจากการฝึก ก่อนไง เขาสามารถทำเงินกำไรกัน วันเดียวอย่างเงี้ย ร้อยล้านพันล้าน เขาใช้เวลาแป๊บเดียว นี่คือการต่อยอด แต่มันก็กว่าจะไปถึงตอนนั้นแต่นี่มันแล้วแต่ passion แต่ละคนด้วย นะบางคนไม่ได้เรียนรู้อะไรแล้วเห็นเขาเนี่ยลงทุนรวยใช่มันมีโอกาสได้กำไร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะพวกเล่นหุ้นเล่นอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเล่นไม่เป็นอะไรไปเชื่อ คนผิดอ่ะ ก็เป็นได้แค่แมงเม่า เป็นเครื่องมือในการหาเงิน ของคนอื่น <laughs> เสียมีแต่เสีย <laughs> ไม่ได้ได้อยู่มันก็มีอย่างนี้ เยอะเพราะว่าอะไรที่มันมีโอกาสได้สูงๆอ่ะเงี้ยยี่สิบเปอร์เซ็นต์นี่ไงเล่นหุ้นอ่ะมันก็มีโอกาสในการเสียสูงไงคริปตงคริปโตอะไรเนี่ยกำลังเถียงกันอยู่เลย เพราะมันก็จะมีที่ที่ยอมรับและของจริงแล้วก็ของเก๊ แล้วมันก็ในโอกาสแห่งความสำเร็จอะไรก็ตามบนโลกใบเนี้ย มันจะไม่ใช่โอกาสของทุกคนมันจะเป็นโอกาสของบางคนที่เห็นโอกาสนั้นแล้วก็เหมาะแล้วก็เชี่ยวชาญกับโอกาสนั้นด้วย อืม ซึ่ง บางอย่าง มันก็ต้องฝืนทำจนเจอ ว่าอะไรมันใช่ มันใช่ทางของเรา ซึ่งอาจจะมีมากกว่าหนึ่งทางก็ได้ แต่มันก็จะเจอทีละทางทีละทางก่อนอย่างเงี้ย เหมือนต่อจิ๊กซอว์เนาะ เออ อันนี้ก็แบ่งปันเรื่องนี้ เดินออกกำลังกายรอบเย็นนะคะ แล้วก็ถือโอกาสมา เยี่ยมชมหมาๆ แล้วก็สวนที่นี่มันจะมีสวน เนี่ยสวนหย่อม แล้วก็มาดูสระว่ายน้ำอะไรใดๆ ทุกธุรกิจมันมี อะไรที่มันเป็นธุรกิจอะรายได้มันจะไม่ได้คงที่แบบงานประจำหรือข้าราชการอะไรใดๆนะคะ แต่ว่า มันจะมีขึ้นมีลงเป็นธรรมดา แต่โอกาสที่มันจะได้เงินแล้วมันพุ่งอะ กำไรทะยานหรืออะไรเงี้ย มันมีสูงกว่าไง คือมันมีโอกาสมากกว่า มันก็มีความเสี่ยงเยอะกว่า เป็นเรื่องปกติ แล้วมันก็มีขึ้นมีลง ยอดมันมีขึ้นอะไรมีลง เขาวัดกันเป็นไตรมาสเป็นปี ไม่วัดเป็นเดือนด้วยซ้ำ <laughs> แต่โอเคมันก็ต้องเก็บ record เก็บอะไรเป็นเดือนเดือนสังเกตส่วนใหญ่ไม่แบก ทุกอย่างมันเป็นต้นทุนค่ะ คุณคิดว่าต้นไม้นี่มันไม่ต้องจ้างไม่ต้องคนดูแลเหรอโห โคตรยากเลยนะในการดูแลต้นไม้ผมเคยลองหลายรอบแล้วเพราะผมชอบปลูกต้นไม้ ผมชอบต้นไม้ผมชอบธรรมชาติแล้วเคยอยากเป็นเกษตรกรแล้วก็เคยหาความรู้เรื่องการลงทุนเกษตรใดๆไม่งั้นจะรู้ได้ไงว่าเกษตรกรเมืองไทยอะยากจน นาข้าวส่วนใหญ่อะเป็นของนายทุนใหญ่ๆอะ อืมแล้วก็ ทำไมเกษตรกรญี่ปุ่นรวย ใช้เทคโนโลยีการเกษตรใดๆแล้วก็มาเจอปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเจอปัญหาทางด้านสิ่งแวดล้อม ทางด้านการใช้สารเคมี ที่เกินไปของประเทศไทยทำให้มีสารพิษทั่วแผ่นดินแล้วก็เกิดเป็นโลหะหนัก อยู่ในเลือดอยู่ในเพราะมันปนอยู่ในอาหาร อาหารสัตว์น้ำการเลี้ยงสัตว์ที่ใช้ยาปฏิชีวนะพวกนี้มันจะ ตกค้างในรูปของสารเคมีและโลหะหนัก เนี่ยบางคนเนี่ยวันนี้เจอพี่อ่ะก็แชร์ไปนะคะว่าแบบ เฮ้ยเขาดูแลทุกอย่างออกกำลังกายเขาดูแลเขาไม่อ้วนแต่ทำไม แอล ดี แอล เขาเยอะอยู่นั่นอ่ะ <laughs> ตรวจเท่าไหร่ก็สูงแล้วคุมอาหารอะไรทุกๆอย่างหมดแล้วอะ สุดท้ายหมอบอกกรรมพันธุ์ให้กินยาก็ไม่ลดอยู่ดี <laughs> แอมก็เลยแชร์ไปว่า ถ้าพี่ทำทุกอย่างแล้วไม่ลงอะ เราอะเรื่องพันธุกรรมอะมีผลกับ ชีวิตเราน้อยมากน้อยมากจริง แล้วก็เราสามารถผ่าเราได้จริง <laughs> จาก เออจากที่แอมแชร์ไปอะห้าออืม แล้วก็ถ้า go wellness อะที่สุดเพราะมันจะได้เรื่องโซเชียลเรื่องอาชีพเรื่องอะไรด้วยมันจะไร้กังวลนะ wellness อะ ได้ community ได้ที่อาศัยที่ดีด้วยแล้วก็ทีนี้ ก็เลยบอกเขาไปถ้า แอล ดี แอล มันสูงเกินอะแล้วทำทุกอย่างที่ควรจะทำครบหมดแล้วอะแล้วมันไม่ได้อะให้ลองไปตรวจ เอ่อ เฉพาะทางแบบ wellness แบบมันจะมี wellness เนี่ย wellness มันจะอยู่สาขาแผนกเดียวกับเวชศาสตร์เวชศาสตร์ชะลอวัย หรือคือมันจะอยู่ตามโรงพยาบาลนั่นแหละ แต่ว่ามันจะเขาจะเรียกว่าแยกเป็นคลินิกแผนกเฉพาะทาง ก็ลองดูนะแอมก็เห็นหลายๆโรงพยาบาลเอกชนอะที่เขามีแล้วก็โรงพยาบาลรัฐบาลใหญ่ๆมีแล้ว โลกมันเปลี่ยน เพราะอะไร เพราะสุดท้ายการแพทย์เคมี แล้วก็ การรักษาเดิมๆอะ มันไม่ได้ผลไง มันมีคุณหมอบุญชัย มีแม่ครูแอมแล้วก็มีอีกตั้งหลายคนที่เขาเป็นคนมีเงินแล้วก็มีความรู้ในอย่างเงี้ย แล้วเขารักษาแล้วสุดทางของ สุดทางของเคมีแล้ว <laughs> เลยต้องกลับมาสู่ธรรมชาติไง เออ มันเป็นเรื่องจริง วันนี้ก็แล้วแต่ใครจะเลือกเวไหนอ่ะ บางคนเขาไปจนสุดทางแล้วอ่ะ <laughs> จน ไม่สามารถรักษาด้วยยาเคมีอะไรใดๆบนโลกใบนี้แล้วอ่ะท่านอาจารย์โกเอนก้ามันก็เหมือนกัน สุดท้ายต้อง ด้วยวิปัสสนา แต่จิตสมดุลแล้วนะถึงได้ไป <laughs> เข้าใจปะที่ไมเกรนเรื้อรังต้องติดมอร์ฟีนอ่ะ นั่นอ่ะโหโคตรรวยอ่ะ บินประเทศไหนที่ว่าเจ๋งๆอ่ะไปบินไปรักษาทั่วโลก มันยังมีตรงนี้อ่ะมันก็เลยแบบว่าก็เลยอยากฝากตรงนี้ไว้อ่ะว่า Health is wealth อ่ะวันนี้หมอแอมบอก แล้วมันก็ใช่มานานแล้วจริง สุขภาพที่ดีมันคือ ทรัพย์สินที่สามารถสร้างความร่ำรวย มั่งคั่ง ยั่งยืน ได้อย่างแท้จริง นะคะแล้วก็ใครที่นี้ก็ แอล ดี แอล สูง <laughs> เกินแล้วทำทุกอย่างมันไม่ได้แล้ว ลองไปตรวจหาโลหะหนักดูเพราะว่าถ้าโลหะหนักที่มันปนเปื้อนในเลือดอ่ะ มันถ้าตรวจเลือดคร่าวๆมันไม่เจอว่าเป็นโลหะหนักมันยังไม่มีแยกไงแบบถ้ามันจะแยกก็ต้องบอกเขาจ่ายเพิ่มอาจจะมีบางที่บางโรงพยาบาลลองไป search ดูนะคะแต่ถ้าเราไม่มีมันจะออกมาปนในรูป แอล ดี แอล สูง ต้องไปเฉพาะทางแยกทีนะคะทีต้องเสียค่าส่องกล้องอะไรฉายสีอะไรเยอะแยะเหมือนแอมอะ ที่ติดเชื้อที่ปอดแล้วหมอบอกมันเป็นมะเร็งปอดระยะสุดท้ายจะให้ฉีดสีอะไรเหมือนกันแล้วที่โชคดีอะที่รู้จัก เพื่อนพยาบาลแล้วแบบแนะนำอาจารย์แพทย์โรงพยาบาลกรุงเทพให้แล้วเป็นเอกชนชั้นดีใช่ปะ จากโรงพยาบาลรัฐบาลอีกที่หนึ่งอืมที่เราตรวจเจอ มันนี่มันถึงต้องมี second แบบ second opinion แบบว่าอะไรตรวจ ที่สองดูว่ามันเหมือนกันไหมผลวินิจฉัยเป็นยังไงมันเป็นอย่างนี้จริงๆนะคะเพราะว่าจริงๆค่าการตรวจรักษาก็แพงแล้ว กว่าจะเจอว่าเป็นอะไรอะ สูงมากค่าการตรวจอะ ยังไม่รวมการรักษาเลยนะแล้วซึ่งบางทีตรวจมาก็ไม่ได้เจออะไรไม่ได้เป็นอะไร เป็นอย่างเงี้ยเยอะนะคะ อืมก็นี่ก็ฝากไว้นะคะตอนนี้เราต้องดูแล save ตัวเองให้ดีที่สุด มีความรู้ที่ถูกต้อง เรียนรู้เรื่องสุขภาพ